สวัสดีครับ ในคลิปนี้พามาดูเจ้าตัว USB Tester ตัวนี้ก็คือตัว FNB ห้าแปด เราสามารถวัดไฟจาก Adepter ได้โดยตรง หรือว่าจะวัดไฟที่วิ่งผ่านตัวนี้ก็ได้ เรามาดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับเจ้าตัวนี้จะไม่มีแบตในตัวนะครับ เมื่อเราดึงออกมาเนี่ยมันก็จะดับทันทีเลย แบบนี้ครับ เมื่อเราเสียบเข้าไปเนี่ยมันก็จะเริ่มทำงาน ส่วนรอบๆเนี่ยมันก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น USB input ฝั่งนี้เป็น USB output ส่วนฝั่งนี้จะเป็น Type C แล้วก็ Micro-USB input ตัวนี้จะเป็น Type C output นะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นสำหรับปุ่มเปิดปิด PD แล้วด้านบนจะเป็นสำหรับปุ่มควบคุม เวลาต่อเข้าคอมพิวเตอร์ก็จะต่อผ่านพอร์ตนี้ ตัวนี้จะมีบลูทูธด้วย เราสามารถต่อเข้ากับโทรศัพท์ได้ด้วย แต่เราไม่จำเป็นต้องต่อก็ได้ครับ เพราะว่าเราสามารถดูทุกอย่างได้จากหน้าจอตรงนี้แล้ว เรามาดูกันเลยว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยมันเป็นยังไง เราก็แค่เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ หรือว่าเราจะเสียบผ่านสายแล้วก็มาต่อเข้าตรงนี้ก็ได้ เมื่อเราเข้ามาหน้าแบบนี้แล้วนะครับ เราก็กดกลับตรงนี้ มันจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ นี่หน้าปกติ เวลาใช้งานนะครับ อันนี้เราเสียบฝั่ง Input แล้ว ต่อไปแล้วก็เสียบฝั่ง Output เพื่อทดสอบนะครับ อาจจะ Output จากตรงนี้ หรือว่า Output จากตรงนี้อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อีกฝั่งหนึ่งผมจะเสียบเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ตอนนี้ตัวเลขมันยังไม่วิ่งนะ นี่พอเสียบเข้าไปแล้ววิ่งแล้วครับ เห็นไหมครับ เราก็จะรู้ได้ว่าไฟที่มันวิ่งผ่านเนี่ยมันวิ่งเต็มที่เท่าไหร่ เราอาจจะไว้เช็คในกรณีที่ว่าไอ้ตัวนี้โทรศัพท์เนี่ยมันโหลดได้เท่าไหร่ หรือว่าสายเนี่ยมันรองรับเท่าไหร่ ไอ้ตัวนี้มันจ่ายออกมาเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนหน้าได้แบบนี้ครับ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแบบละเอียดเลย หน้าต่อไปครับก็จะเป็นกราฟแบบนี้ดูความนิ่งครับ ส่วนต่อไปสำหรับวิธีการ test นะครับ เราก็ปัดมาที่ฝั่งริมสุดนะครับ อันนี้เป็นซ้ายขวานะครับ เรามาตรงนี้นะครับ แล้วก็กด ready ครับ แล้วก็ automatic detection นะครับ แล้วก็รอ เท่านี้นะครับ เราก็สามารถทดสอบได้แล้วว่า ตัวนี้มันจ่ายไฟออกมาเท่าไหร่ แล้วก็มีอะไรที่มันรองรับบ้างนะครับ นี่ test ให้แบบนี้เลย แต่ถ้าสมมติว่าเราอยาก test ผ่านสายนะครับ เราใช้ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเป็นยังไง ผมเสียบเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ มาเสียบเข้าตรงนี้ input ครับ ทีนี้ก็ติดแล้วครับ เราก็สามารถ test ได้แล้ว แล้วคราวนี้เราก็สามารถรู้ได้ว่าสายตัวนี้นะครับ มันรองรับที่เท่าไหร่ อย่างเช่นว่าไอ้ตัวนี้มันปล่อยมา ยี่สิบ วัตต์ แล้วเรามาทดสอบปุ๊บได้แค่ สิบ วัตต์ แสดงว่าสายมีปัญหาแหละ อันนี้คือวิธีการวัดผ่านสายนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ PD กัน เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะปิด PD ก่อนนะครับ โอเค เราก็มาทดสอบครับ เสียบเข้าไปที่ Input Type C ครับ มันจะไม่ติดเลยเห็นไหมครับ เราก็เปิดตรงนี้ก่อนสำหรับพอร์ต PD นะครับ พอเราเปิดขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมครับ ติดแล้ว กดทดสอบครับ เห็นไหมครับ ขึ้น PD แล้วนี่ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆแบบนี้เลย เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันว่าเจ้าเครื่องนี้มันมีเมนูอะไรบ้าง ผมก็อาจจะรีวิวได้ไม่หมดนะครับ เพราะว่ามันฟังก์ชันเยอะมาก โอเค เราก็กดกลับปุ่มนี้ครับ หลังจากทดสอบแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าแต่ละเมนูเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ไปดูในส่วนของเมนู Setting ก่อน กดลงไปนะครับ เมนู Setting ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เลื่อนลงไปนะครับ อันนี้ Record นะครับ อันนี้ Trigger System นะครับ แล้วก็ข้อมูล ต่อไปในส่วนของ Toolbox นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมรู้ไม่หมดนะครับว่าแต่ละเมนูทำอะไรบ้างนะครับ ก็จะกดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้าง อ่า โอเค ต่อไปก็ในส่วนของสถิตินะครับ นี่ปึ๊บ มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Fast Charge ตรงนี้นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแบบคร่าวๆของเจ้าตัว FNB ห้าสิบแปด ประโยชน์เยอะมากๆเลย ถ้าถามว่าตัวนี้เอาไปใช้อะไรได้บ้าง อาจจะเอาไว้ใช้ในการขาย Adepter ทดสอบว่า Adepter เนี่ยมันมีการจ่ายไฟออกมาเท่าไหร่ มันจริงตามที่สเปคระบุไหม หรือว่าอาจจะเป็นการทดสอบ power bank หรือว่าทดสอบสายชาร์จนะครับ ทดสอบว่าอุปกรณ์ที่เรามาต่อเนี่ยมันกินไฟเยอะไหม มันโหลดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่กำลังมองหาตัว USB Tester นะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ตัวเดียวจบไม่ต้องไปซื้อตัวอื่นเลยนะครับ